สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาทุกท่านมาที่วัดจำปาบ้านหัวนา ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้วัดจำปาบ้านหัวนาเพิ่นตกแต่งสถานที่ครับ เพื่อที่จะจัดงานโฮมบุญข้าวใหม่ปลามัน และแข่งขันเรือยาว ประจำปี 2567 ครับ นี่คือภายในบริเวณวัดจำปาบ้านหัวนาครับ ตอนนี้เพิ่นตกแต่งสถานที่ครับ เรือยาวที่ท่านเห็นอยู่นี่สองลำ เป็นเรือขนาด 40 ฝีพายครับ เป็นเรือของชุมชนบ้านหัวนา ตอนนี้นำมาประกอบตกแต่งสถานที่เพื่อเตรียมงานโฮมบุญข้าวใหม่ปลามัน ซึ่งงานโฮมบุญข้าวใหม่ปลามันจะจัดในวันที่ 29 กับ 30 เดือนพฤศจิกายนสิฮอดนี้ครับ วันศุกร์กับวันเสาร์ที่สิถึงนี่นะครับ ผมนำบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมครับ นี่คือเรือขนาด 40 ฝีพายของชุมชนบ้านหัวนา เรือเจ้าแม่คำสิง นี่เรือเจ้าแม่คำสิงครับ ลำนอกอยู่ติดกับผมนี่นะครับ ส่วนลำในครับ เป็นเรือขนาด 40 ฝีพายเช่นเดียวกันครับ ชื่อเรือว่าสาวพรสวรรค์ เรือลำนี้ชนะหลายสนามครับ และวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ เรือลำนี้จะลงน้ำวาดลวดลายในฐานะเจ้าภาพให้กับเอฟซีเรือยาวได้ชมกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศการตกแต่งสถานที่ น้องๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้วเพิ่นมาจัดสถานที่ครับ และนี่คือกุ้มข้าว นี่ครับ กุ้มข้าว เพิ่นอนุรักษ์วัฒนธรรม สืบสานวัฒนธรรมการโฮมบุญข้าวใหม่ปลามัน และนี่ครับ เป็นพระธาตุกตัญญูครับ นี่ครับ พระธาตุกตัญญู เป็นพระธาตุที่ชุมชนบ้านหัวนาเพิ่นเคารพนับถือ และให้การเคารพนะครับ มีสาธุชนมาเที่ยวและกะร่วมทำบุญกราบไหว้ ซึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้านในครับ นี่ครับ สถานที่กำลังจะตกแต่งครับ เป็นโฮมบุญข้าวใหม่ปลามัน สถานที่นี่ป้ายครับ โฮมบุญข้าวใหม่ปลามัน เพิ่นร่วมจัดการแข่งขัน เพิ่นร่วมจัดงานโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ กับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแก้ว ร่วมกับชมรมรักในหลวงและสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษครับ เมื่อวันที่ 29 นะครับ จะมีชุดการแสดงของกลุ่มเผ่าพันธุ์ของชุมชนกลุ่มเผ่าพันธุ์ชาติพันธุ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีกลุ่มเผ่าพันธุ์ชาติพันธุ์กลุ่มลาว ส่วย เยอ และเขมร มาร่วมทำการแสดงอยู่นี่นะครับ เรียนเชิญทุกท่านมาชมนะครับ มีการฟ้อนรำ มีขบวนแห่ มีผู้ร่วมงานทุกปีที่จัดครับ มีชุมชนแล้วก็พี่น้องมาร่วมชม มาร่วมเชียร์ มาร่วมงานประมาณ 700 ถึง 800 คนนะครับ แล้วก็มีพาเวนนำนะครับ ด้านในจะมีพาเวน เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านมาร่วมชมและร่วมเชียร์นะครับ เรือวันที่ 29 ร่วมชมการแสดง มีหมอลำนำนะครับ วันที่ 29 ร่วมการแสดงในพิธีเปิดของสี่เผ่า เผ่าส่วย ลาว เขมร เยอ ส่วนวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ ชมการแข่งขันเรือยาว ประเภท 40 ฝีพายครับ มีเรือทั้งเบิดเก้าลำมาร่วมทำการแข่งขัน ล้วนแต่เป็นเรือแชมป์ของแต่ละสนามนะครับ มาร่วมทำการแข่งขัน เรียนเชิญทุกท่านมาชมและเชียร์เรือในวันที่ 30 นำครับ นี่คือบ้านหัวนานะครับ วัดจำปาบ้านหัวนา ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ